ถึงตอนนี้ครับแอสตันวิลล่าอยู่อันดับ 3 ของตารางนะฮะ ชนะในเกมลีก 7 นัดติดต่อกัน ทุกรายการ 10 นัดติดต่อกัน ตามจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลอยู่ 3 คะแนน 17 นัดผ่านไป เราพอจะเห็นภาพไหมจ๊ะ ถ้าเราจะแบบ เฮ้ย มันไม่ใช่แค่อาร์เซนอลและแมนซิตี้แล้วนะ
อืม
แอสตันวิลล่ามีความแข็งแรงขนาดนั้นไหมกับถ้าจะพูดว่าปีนี้พวกเขาจะได้ลุ้นแชมป์
อืม อืมคือถ้าวัดที่ศักยภาพเนี่ยเขาสู้อาร์เซนอลกับแมนซิตี้ไม่ได้แน่ๆไม่ได้เลยแหละ
อืม ครับ อืม
มาตรฐานฟอร์มการเล่นก็สำคัญทีนี้สำรองของวิลล่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ย
อืม อืม
มันก็ไม่ได้ทดแทนได้นะ
อือหือ
เพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราว
มันแค่แบบทดเขาเรียกอะไร
บางเกม
เออเป็นตามสถานการณ์อ่ะ
อ่า ใช่
คือมีอ่ะไหมมีพอไว้วางใจได้ไหมได้
อืม
แต่ถ้าในระดับแบบที่มันเข้มข้นไปถึงแชมป์เลยอ่ะ ต้องคุยกันหน่อย
ใช่เพราะว่าคุณภาพตัวสำรองของแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลเขาดีกว่าไม่ต้องไปมอง
ต้องคุยกันหน่อย
11 ตัวแรกที่ดีที่สุดหรอก 2 ทีมนั้นก็เหนือกว่าอยู่แล้ว
อืม
คือผมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณถึงปีใหม่แล้วประมาณนี้เนี่ยเอาให้จบปีใหม่เลยนะคุณยังตามอยู่ประมาณ 2-3 แต้มเนี่ยคุณต้องเลือกแล้วยุโรปเนี่ยเหมือนเดิมยกชุดเน้นพรีเมียร์ลีกเน้นเลยแต่อย่ากดดันนะไม่ต้องดูอันดับตารางเตะเหมือนเดิม
แมตช์ต่อแมตช์ไปเออ
เล่นให้สนุกเหมือนเดิม
เออเออ
ชนะคือโบนัสแล้วเดี๋ยวมันจะมาเรื่อยๆคือตอนนี้เอมิลี่ทำอยู่เขาบอกว่าทุกๆเกมถูกถามแล้วตอนหลังเนี่ย
อืม อืม ใช่ไหมมันต้อง
ก็คุณชนะ
เริ่มแล้วโอ้โห
โอ้โหชนะ 6-7 นัดรวดเนี่ยในพรีเมียร์ลีกไม่ธรรมดาแล้วหลังจากคุณล้มอาร์เซนอลเนี่ยถูกตั้งคำถามมาตลอดว่าลุ้นแชมป์ไหมนู่นนะ
เออ เออ ครับ อืม
เอมิลี่บอกใจเย็น
อืม <laughs> เออ
humble
stay humble เหมือนเดิมเออ
เหมือนเดิมทุกๆเกมทุกสัปดาห์ผมก็บอกลูกทีมผมเหมือนเดิม
อืม
ก็พูดภาษาบ้านก็คือไม่ต้องเหลิง
อืม
เล่นไปเรื่อยๆเล่นให้ดีที่สุดซ้อมลงไปเล่นตามแผนจบแล้วค่อยว่ากันอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เขามีจิตวิทยาในการพูดที่ดี
อือหือ
พูดกับนักข่าวพูดกับลูกทีมแล้วก็ทำให้เห็นในสนาม
ครับ
ส่วนเรื่องจะลุ้นแชมป์ไหมถ้าเรามองที่ศักยภาพเขาไม่ถึงหรอกแต่
ถ้าคุยแบบตรงไปตรงมานะ
ในโลกฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้
ถูกต้องถูกต้อง
เราก็ยกตัวอย่างเลสเตอร์ซิตี้
ใช่
ซีซั่นนั้นบางคนบอกโอ้ยทีมใหญ่มันล้มหมดเลย
เออ
สเปอร์ก็ไม่ดีพอแต่ซีซั่นนี้แมนซิตี้อาร์เซนอลยังมีอยู่
เออ อืม
ตรงนี้ไง
อืม
เราติดอยู่ตรงนี้เราไม่รู้ว่าวิลล่าจะดีต่อเนื่องไหม
ครับ
ถ้าเขาล้มเชลซีและอาร์เซนอลได้เกมที่จะมาถึงเนี่ย
โอ้โหอีก2แมตช์นะ
ไม่ต้องรอนาน
<laughs> ใช่
ไม่ต้องรอนาน
แมตช์ต่อไปครับ27ธันวาเนี่ยบุกไปเยือนเชลซี
อืม
แล้วก็แมตช์ส่งท้ายปีคือ30ธันวาเนี่ยเจอกับอาร์เซนอล
อืม
อ่ะเอาแค่2แมตช์นี้ก่อน
ใช่แต่มันเป็นเกมเยือน2เกมไง
เออ ใช่เยือน2เกมเลย
คือ คุณไม่แพ้คุณกลับออกมาแล้วมี2แต้มเนี่ย
โอ้โหหล่อแล้วนะ
ผมว่าโอเคมากๆเลยถือว่าเป็นผลงานที่ดีมาก
เออหล่อแล้ว